ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องนำภาพพื้นหลังของเราออกนะครับโดยใช้เว็บไซต์นะครับ remove.bg นะครับคือการนำภาพพื้นหลังออกนะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเราแค่อัปโหลดภาพลงไปแล้วเราก็สามารถดาวน์โหลดภาพกลับคืนมาโดยที่ไม่มีพื้นหลังได้เลยนะครับ ต่อไปเราจะมาที่โปรแกรม MicrosoftPowerPoint นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้อง ตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับให้เป็นขนาด A4 นะครับที่เป็นแนวตั้ง นะครับไปที่ออกแบบครับแล้วก็ เลือกกำหนดเอง ครับจากนั้นนะครับเราก็เลือกเป็นขนาด A4 ครับ ต่อไปจะเป็นการนำภาพเข้ามาใส่ในชิ้นงานเรานะครับ วิธีการเลือกภาพนะครับ2ภาพนะครับโดยการกด Ctrl ค้างนะครับคลิกที่ภาพที่1และภาพที่2ครับแล้วกดแทรกได้เลยครับ จากนั้นนะครับเมื่อได้ภาพมาแล้วนะครับเราก็จะมา ปรับขนาดนะครับของภาพเรานะครับในส่วนนี้นะครับจะแนะนำนะครับว่าคืออะไรบ้าง ชุดสีนี้เราจะมาใช้ในชิ้นงานของเรานะครับ แล้วก็โลโก้สพฐนะครับ ต่อไปจะเป็นการออกแบบหน้าปกของเรานะครับโดยใช้รูปร่างนะครับซึ่งรูปร่างที่เราจะใช้นะครับก็คือใช้สี่เหลี่ยมนะครับโดยการคลิกค้างแล้วก็ลากไปครับ การคัดลอกรูปร่างของเราโดยกดปุ่ม Ctrl ค้างนะครับแล้วก็คลิกลากลงมาครับ เลือกรูปร่างของเราทั้งสองรูปนะครับแล้วเลือกไม่มีเส้นครับ จากนั้นนะครับเราจะเทสีให้กับรูปร่างของเรานะครับโดย คลิกนะครับทำการดูดสีนะครับแล้วก็เลือกสีที่เราเตรียมไว้กับชุดสีของเรานะครับซึ่งในปกแรกนะครับผมจะเลือกสีแดงครับ ในชิ้นงานของผมจะมีสีเข้มและก็สีอ่อนแค่นั้นนะครับ และก็ทำการคัดลอกแบบเดิม โดยการกดปุ่ม Ctrl Shift ค้างนะครับแล้วก็คลิกลากที่รูปร่างลงมาครับทำแบบเดิมอีกครั้งนะครับหลังจากนั้นก็เทสีนะครับ แล้วก็คัดลอกแบบเดิมครับ ต่อไปเราก็จะมาออกแบบนะครับรายละเอียดของหน้าปกแฟ้มของเรานะครับโดยการปรับให้เป็นไปในแบบที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวดูผมทำได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการใส่สีเส้นให้กับรูปร่างของเรานะครับ ผมจะใส่สีขาวนะครับ ขนาดที่เป็นขนาด 6 นะครับ ทำการคัดลอกรูปร่างอีกอันนะครับแล้วก็นำไปไว้ข้างหลังครับ จากนั้นก็ปรับขนาดตามที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวเราเลือกไม่มีเส้นนะครับ คัดลอกรูปร่างอีกหนึ่งรูปครับ และนำไปไว้ข้างหลังเช่นเดิมครับ ปรับสีให้มีขนาดเข้มขึ้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาวาดรูปร่างเพิ่มเติมนะครับไปที่รูปร่างครับแล้วก็เลือก ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการวาดรูปร่างนะครับ จากนั้นนะครับแล้วก็หมุนครับเมื่อหมุนเสร็จแล้วนะครับก็ลากลงมาไว้ข้างล่างนะครับจากนั้นก็ นำไว้ข้างหลังครับ เราจะวาดรูปร่างอีกหนึ่งรูปนะครับ วิธีการซูมเข้าไปนะครับ กด Ctrl ค้างนะครับแล้วก็ เลื่อนที่สกอร์เมาส์ครับ ปรับให้ได้ขนาดนะครับ จากนั้นก็เทสีลงไปครับ ทำการคัดลอกแบบเดิมนะครับแล้วก็ ปรับ นะครับแล้วก็เทสี นะครับก็น่าจะเรียบร้อยแล้วในส่วนนี้ วิธีการซูมออกนะครับก็เหมือนเดิมครับกด Ctrl ค้างนะครับแล้วก็เลื่อนนะครับสกอร์เมาส์ออกมาครับ ต่อไปเราจะวาดรูปร่างให้เป็นกรอบนะครับของภาพของเรานะครับ โดยใช้ รูปร่างที่เป็นหกเหลี่ยมครับในการวาด และทำการหมุนรูปร่างของเรานะครับ วิธีการปรับนะครับให้มัน balance กันนะครับก็คือ คลิกที่จุดสีเหลืองๆเนี่ยครับแล้วก็ลากลงมาครับ แล้วเราก็ปรับขนาดนะครับขยายตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เทสีรูปร่างนะครับ แล้วก็ ใส่สีของเส้นนะครับ ให้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ปรับเส้นนะครับให้หนาขึ้นนะครับ โดยผมใช้ขนาดที่ 6 ครับ จากนั้นนะครับนำวัตถุสี่เหลี่ยมนะครับ มาไว้ด้านหน้านะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการคัดลอกนะครับ วัตถุหกเหลี่ยมนะครับ เพื่อที่จะนำภาพมาใส่ในส่วนนี้นะครับ เราจะตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ โดยใช้รูปร่างนะครับที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ในการตกแต่งในส่วนนี้นะครับ ทำการใส่สีนะครับ แล้วก็ ใส่สีเส้นนะครับของรูปร่างนะครับ แล้วก็ใส่ขนาดของเส้นรูปร่างเช่นกันครับ ทำการซูมออกมานะครับ จากนั้นนะครับเราจะต้องทำสองส่วนนี้นะครับ ให้ไปไว้ข้างหน้าสุดครับ ต่อไปนะครับเราจะนำภาพที่เราเอาพื้นหลังออกไปแล้วครับ มาใส่ในชิ้นงานของเรานะครับ เมื่อนำภาพมาแล้วนะครับ เราจะทำการคัดลอกนะครับ รูปหกเหลี่ยมของเรานะครับ จากนั้นนะครับไปที่ไม่มีเส้นครับ นำภาพหกเหลี่ยมนะครับ เข้ามาทับนะครับ รูปของเรา นะครับ จากนั้นนะครับก็ปรับนะรูปของเรา นะเพื่อที่เราจะต้องเตรียมพร้อมให้ รูปของเราไปอยู่ใน รูปหกเหลี่ยมนะครับ ต้องกะขนาดไว้ดีๆนะครับ ขยายอีกสักหน่อยนะครับ ก็โอเคแล้วครับ น่าจะดีแล้ว เลือกทั้งสองอย่างนะครับ โดยการกด Ctrl ค้างนะครับ แล้วก็คลิกภาพทั้งสองภาพครับ แล้วก็ไปที่รูปแบบนะครับ ประสานรูปร่างนะครับ แล้วก็เลือกตัดจุดร่วมครับ เราก็จะได้ภาพของเราที่เป็นลักษณะที่ถูกตัดจากรูปร่างหกเหลี่ยมนั่นเองนะครับ ให้ตราของสพฐนะครับนำไปไว้ข้างหน้าสุดครับ ปรับขนาดนะครับให้เหมาะสมนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นการใส่ข้อความนะครับ ซึ่งเราก็ต้องปรับขนาดต่างๆนะครับให้เหมาะสมนะครับกับหน้าปกของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น แบบตัวอักษร หรือว่าการจัดนะครับให้อยู่ตรงกลาง หรือว่าชิดซ้ายชิดขวาก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วนะครับการคัดลอกนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับกด Ctrl ค้างนะครับแล้วก็คลิกลากลงมาครับ ในส่วนต่อไปก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็จะเป็นการ ใส่ข้อความนะครับให้สมบูรณ์เกี่ยวกับหน้าปกของแฟ้มเรานะครับแล้วก็ จะมีเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ การ duplicate นะครับหรือว่าการทำซ้ำสไลด์นะครับเราทำแบบนี้นะครับไปจนถึง 11 แฟ้มของเรา สำหรับการเปลี่ยนสีต่างๆเราก็เปลี่ยนตามที่เรา ชอบเลยนะครับซึ่งสีในงานของผมนะครับมันอาจจะสดไปนะครับเราอาจจะปรับลดนะครับให้มีความ ค่อนข้างที่จะสบายตามากขึ้นก็ได้นะครับแล้วแต่เราชอบนะครับ สำหรับในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นการทำซ้ำๆนะครับคล้ายๆกับหน้าปกแรกนะครับก็จะทำเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็จะ มีการเปลี่ยนสีนะครับมีการเปลี่ยนข้อความต่างๆนะครับให้ตรงตามที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีเทคนิคต่างๆที่สอดแทรกเข้าไปนะครับอาจจะเป็นการ เลือกเทสีนะครับหลายๆรูปร่างนะครับ สำหรับหน้าปกแรกก็เสร็จไปแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการทำซ้ำนะครับของสไลด์เรา สำหรับใครที่อยากดูต่อก็สามารถดูต่อได้นะครับ สำหรับไฟล์งานที่สามารถแก้ไขได้นะครับผมก็จะแปะไว้ในลิงก์นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูทุกๆท่านนะครับมีข้อผิดพลาด ต่างๆของผมนะครับประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ